วันนี้เนี่ยจะมาเปลี่ยนปลั๊กนะครับผมเป็นปลั๊กเต้ารับแบบนี้นะครับ คือของเดิมเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นรุ่นที่ มันมีสวิตช์ เปิดปิดตรงนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัวปลั๊กตัวนี้เนี่ยผมซื้อรุ่นเดิมนะครับผมเป็นซีรีส์เดียวของกับรุ่นเดิมนะครับผมแล้วก็ยี่ห้อเดิมด้วยเป็นของ Schneider นะครับผม Schneider รุ่น Avatar 1A นะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะพิเศษกว่ารุ่นที่บ้านปกติก็คือว่าจะมีปุ่มเปิดปิด สามารถที่จะแยกเปิดปิดไฟตรงนี้เนี่ยซ้ายขวาได้นะครับผมเหตุผลที่ซื้อเนี่ยเพราะว่าวันก่อนเนี่ยไปดูทีวีแล้วเห็นข่าวว่าเฮ้ยเสียบปลั๊กทีวีทิ้งไว้แล้วทีวีอยู่ดีทีวีระเบิดนะครับซึ่งไม่รู้สาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับผมก็เลยเฮ้ยทีวีเนี่ยมันเสียบปลั๊กแล้วก็เปิด on ค้างไว้ตลอดเวลาเลยที่ผมก็จะว่าทีวียุคใหม่ๆเนี่ยมัน เหมือนกับว่ามัน standby เนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับผมแต่ว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะพักมันบ้างอย่างกลางคืนเนี่ยก็อยากจะพักมันบ้างนะครับ ไม่ต้องให้มีไฟเนี่ยไหลอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เลยจะถอดปลั๊กเนี่ยมันก็ลำบากนะครับ ก็เลยซื้อเป็นตัวหน้ากากแบบนี้มาเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นปุ่มซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันครับก็อันดับแรกนะครับจะทำงานเกี่ยวกับไฟนะครับผมก็อย่าลืมสับเบรกเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับโอเคก็ปลั๊กตำแหน่งปลั๊กอันนี้นะครับ ที่เราจะเปลี่ยนนะ อันนี้เนี่ยก็คือปกติเนี่ยเสียบทีวีเอาไว้นะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะเอาเจ้าตัว Smart Switch นะอย่างด้านตัวด้านซ้ายตัวนั้นนะก็คือเป็น Smart Switch นะครับมาเปลี่ยนได้ แต่ว่าผมไป จำราคาที่ซื้อมาตอนนั้นเนี่ยแล้วผมก็ลองเช็คราคาปัจจุบันดูก็ปรากฏว่ามันเท่าผมเปลี่ยนไอ้สวิตช์ตัวเนี้ยผมก็เลยเอาสวิตช์ตัวนี้เปลี่ยนดีกว่านะครับถ้าจะสับเบรกเกอร์แล้วนะครับผมแต่สิ่งที่ควรจะทำอีกอย่างหนึงก็คือเช็คไฟอีกทีครับเพื่อความมั่นใจนะครับนี่ คือทางนี้ เช็ค ตอนนี้ไม่มีไฟนะครับ อย่าง นิ่งนะ จากนั้นนะครับสวิตช์นี้นะครับของ Schneider เนี่ยก็คือถอดจากด้านริมนะครับ ปึ๊บงัดเอาก็ได้นะครับ นั้นก็ตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ถอดเจ้าตัวตารับนี้ออกมานะครับ มีสายทั้งหมดอยู่ 3 เส้นนะครับ
เนื่องจากว่าเราซื้อรุ่น
เดียวกันนะครับแค่นั้นเองคือของเดิมเนี่ยมันจะไม่มีปุ่มแยกนะครับ ผมตัวนี้มีปุ่มแยกนะครับเราก็สามารถที่จะเอาตำแหน่งสายเนี่ยเสียบเข้ากับตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับ ก็คือของผมเนี่ย เหลืองผมเป็นสีเขียว สายกราวนะครับ ผมสายขาวเป็นนิวตันนะครับ ตรงนี้นะครับถอดออกมากดตรงนี้ ตรงนี้นะ แล้วก็ถอดออกมาปึ๊บอันนี้ออกมานะครับ แค่เรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ จากนั้นก็เสียบกลับครับ นะครับ ผม ยัดเข้าไป แค่นี้ก็นะครับ ทุกอย่างเรียบร้อย ก็ จัดระดับให้เรียบร้อยนะครับ ปิดฝานะครับผมตรงกลางซะทีเดียวนะครับ ผมเห็นไหมครับ โอเคเรียบร้อยจะเอาอันเก่ามาเปลี่ยนได้นะครับผมเพราะว่าอันเก่าเนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปสับเบรกเกอร์ขึ้นกันครับโอเคครับเราสับเบรกเกอร์มาเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาตรวจเช็คไฟอีกทีหนึ่งอันนี้คือเต้าปกติ ก็คือมีไฟนะครับผม ก็คือที่ ลายเนี่ยมีไฟนะครับผม neutral ก็ไม่มีไฟนะครับผมกาวก็ไม่มีนะครับทีนี้มาดูฝั่งนี้บ้าง ปิดสวิตช์ก่อน ปึ๊บ ปิดสวิตช์แล้วตอนนี้ ไม่มีไฟนะครับปึ๊บ อันนี้ไม่มีไฟเลยเพราะเราปิดสวิตช์อยู่นะครับ ตอนนี้ที่มีเห็นไฟเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ตำแหน่งสายลายมันเข้าตรงนี้นะครับผมแต่พอแหย่เข้าปลั๊กปุ๊บเนี่ย มันไม่มีไฟนะครับปึ๊บ นะครับ นี่ไม่มี ที่ปลั๊กไม่มี ทีนี้ลองเปิดไฟปุ๊บ เปิดสวิตช์ปุ๊บมาจัดเลยครับปุ๊บตรงนี้เหมือนกันนะครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่าเจ้าตัว Schneider Avatar On Air รุ่นนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนโดยการเสียบเข้าไปแค่นั้นเองนะครับผมคือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย เจ้าตัวปลั๊กพวกนี้เนี่ยเปลี่ยนง่ายมากนะครับผมแค่เสียบเข้าไปมันก็ล็อกนะครับเวลาจะเอาออกเนี่ยก็แค่กดปุ่มตรงนี้ นะครับแล้วก็ออกง่ายๆแค่นี้เลยนะครับอันนี้เนี่ยเราก็เก็บไว้เป็น spare ได้นะครับผมเมื่อกี้เราเช็คไฟเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าไฟมานะครับแต่ว่าพอผมไปเสียบปลั๊กเนี่ยปรากฏว่าไฟที่บ้านตัดนะครับผมกันดูดที่บ้านเนี่ยตัดทันทีนะครับผมก็เลยต้องรื้อออกมาใหม่ตอนแรกเข้าใจว่าผมใส่หลวมนะครับเพราะว่าตอนแรกผมก็จะว่าผมใส่ขั้วหลวมนะครับพอ ตัดเปิดสวิตช์ตรงนี้ไปปุ๊บนะครับผมเสียบปลั๊กไฟปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าไฟตัดเลยนะครับผมสาเหตุที่เกิดขึ้นก็คือว่าผม ใส่เจ้าตัวสาย นิวตันกับสาย ground เนี่ยสลับกันนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจนะครับผมเราสามารถที่จะใช้เจ้าตัวอุปกรณ์พวกนี้นะครับผมในการเช็คได้ทีนึงนะครับผมเพราะคือเป็นเจ้าตัวเทปนะครับเราสามารถที่จะเสียบเข้าไปปุ๊บตรงนี้นะครับผมแล้วก็เปิดมา ถ้ามันเขียวแบบนี้ก็คือ connect ถูกต้องนะครับผมก็คือเนี่ยถ้ามันไฟขึ้น2ดวงนะครับผมก็คือตรงนี้เนี่ยบอกว่าถูกต้องนะครับผม connect ตรงนี้ ก็คืออันนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ผมซื้อไว้นะครับผมตั้งแต่ตอนที่ผมตรวจบ้านแล้วนะครับปุ๊บนี่เปิดสวิตช์ปุ๊บ ก็ บอกว่า ขึ้นไฟ2ดวงนะครับก็คือถูกต้องนะครับผมถ้าเกิดว่ามันขึ้น2ดวงไม่ได้ติดกันแบบนี้นะไฟตรงนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด3ดวงนะครับผมก็คือสามารถที่จะอ่านสัญลักษณ์จากตรงนี้ได้นะครับผมว่า ถ้าต่อแบบไหนแล้วมันจะขึ้นแบบไหนนะครับปึ๊บ ตรงนี้นะครับ อย่างของเดิมเนี่ยก็คือขึ้น2เดิมเหมือนกัน ตอนนี้ ไฟที่บ้านไม่ตัดแล้วนะครับ ก็คือทุกอย่างเรียบร้อยปกตินะครับ ก็โอเคครับ ก็จะเห็นว่าเปลี่ยนไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับเจ้าตัวปลั๊ก Schneider รุ่นนี้นะครับผมก็คือมันอย่างที่บอกนะครับ ก็คือแค่เสียบเข้าไปนะครับผมแล้วก็เวลาจะถอดก็แค่ปลดออกมานะครับผมก็คือยุคใหม่ๆเนี่ยไม่มีแต่ก่อนเนี่ยยุคก่อนๆถ้าเป็นรุ่นอื่นที่ผมเคยเห็นนะก็คือใส่เข้าไปนะครับ เราต้องไขสกรูเข้าไปนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยแค่เสียบเข้าไปมันก็ล็อกนะครับ ผมวิธีการจะถอดออกเนี่ยก็คือแค่หนีบแล้วก็เอาออกมานะครับผมแต่ว่าผมมองว่ามันก็อาจจะเป็นข้อเสียนะครับ คือถ้าใช้งานไปนานๆนะครับ ผมเจ้าตัวพลาสติกตรงนี้เนี่ยมันอาจจะกรอบแล้วก็แตกนะครับ ผมอาจจะใช้งานไม่ได้คุณก็ต้องเปลี่ยนเจ้าตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ผมซึ่งถ้ามันกรอบแตกเนี่ยแสดงว่าพลาสติกมันเสื่อมคุณภาพนะครับ ผมมองว่ายังไงมันก็ควรเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ ก็โอเคครับสำหรับเจ้าตัว Schneider รุ่นนี้นะครับ ผมก็มีอยู่หลากหลายสีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นสีดำสีน้ำตาล แล้วก็สีขาวครับ แต่ว่าบ้านผมเนี่ยใช้เป็นสีดำนะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ